ผ่านมาครับ พอดีเห็นช่างฝีมือมากเลยครับ ผ่านมาก็ได้มาดูครับผม ครับออฟอัพนะครับ ที่11 หมู่ 14นะครับอยู่ตำบลหนองใหญ่ครับ ทางไปช่องจอมนะครับนี่ ผ่านมาดูครับเห็นสวยดีก็เลยมาชมครับ ตามเบอร์นะครับใครสนใจนะครับ ตามเบอร์นะครับสวยมากครับมีรูป หลายอย่างนะครับเอาไปประดับสวนนะครับใครที่ชื่นชอบในด้านสวนแล้วก็มีรูปปั้นนะครับทำสวนทำเกษตรทำบ้านสวนจัดสวนนะครับ ผมก็มักคือกันครับผม นี่ครับผมงามครับเลยครับผมนี่หลายแห่งครับผมอยู่ นี่ครับผมนี่ผมมาบ่นไว้อยู่ครับมาบ่นไว้อยู่สร้างครับผมถึงมาเอาสร้างอยู่ ครับมี รูปปั้นนะครับมีรูปปั้น ไปไหวครับผมเจ้าแม่ตะเคียนครับมีหลายอย่างนะครับ เยอะเลยครับนี่ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม นี่ครับมาเจอคำหนึ่งนะครับ มาเจอคำนี้ครับคำ เงินไม่ใช่ทุกอย่างครับแต่ทุกอย่างต้องใช้เงินนะครับเงินเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าไม่มีเงินเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมดูครับผมสุดยอดเลยครับงานปั้น พี่แกปั้นรูปช้างครับกำลังทาสีครับลงสี ดูครับผมเยอะแยะเลยครับโอ้มีช้างมีม้าครับผม สวยงามมากเลยครับนี่ครับมีดดาบ สวยครับผมสวยมากเลย เจไม่รู้ไปไหนครับผมเจอยู่ข้างในมั้งครับ ผมนี่สุดยอดเลยครับอลังการ งานเวอร์นะครับ สวยครับผมนี่ มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างเลยสวยมากเลยครับ พระพุทธ มีเทวดาด้วยนะครับสวยครับสวยมาก สิงห์ก็มีครับโอ้ยักษ์ แวะมานะครับชม ดูครับผมสวยครับ เอาไปทำสวนก็ได้เนอะพี่เนาะ ป้า เอาไว้ทำสวนก็ได้เนาะ ไม่ถึงว่าเราเอาไปประดับไว้ที่สวนอะไรก็ได้เนาะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่ เราเอาไปประดับไว้ที่สวนก็ได้เนาะ
ไหน
เราเอาไปประดับเอาไปไว้ที่สวนอะไรก็ได้เนาะ
เอาก็แล้วแต่ความชอบ
อ๋อแล้วแต่ความชอบบ่ ดูครับนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย พญานาคก็มีครับเนี่ยไว้วัดไว้อะไรไป แบบว่าไปบนไปอะไรแล้วถูกรางวัลใหญ่เนาะป้าเนาะ หรือว่าแบบไปบนไว้แล้วถูกรางวัลใหญ่ แล้วก็เอาไปไหว้อะไรอย่างนี้ครับนี่อย่างพญานาค ไปบนไว้ที่วัดนี่ใครไปบนไว้เนี่ยถูกรางวัลใหญ่นี้ต้อง จัดเลยนะครับนี่ มีพญานาคดูนี่ครับนี่ยอดเลยครับ รูปปั้นยักษ์ใหญ่ ดูมีใหญ่งูใหญ่ครับงูใหญ่ มีหลายไซส์ครับ งูใหญ่ครับ นี่งูใหญ่ครับ งูใหญ่ งูใหญ่ งูใหญ่ครับ นี่ครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นี่ไหว้แล้วโชคลาภมีนะครับ นี่ แม่สุมนตราบ่นั่น เจ้าแม่ สาธุ เจ้าแม่สุมนทราครับผม